สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ เอาเว้าเสียงดังๆ
มื้อนี้สาวปูไปซื้อตำบักหุ่งมาจ้ะ
ค่ะ
อันร้านแม่หมูตกครกค่ะ
หลานเพิ่นอยากเฮ็ดซ่องค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นอยากเฮ็ดซ่อง ฝากกดติดตามเพิ่นแหน่เด้อค่ะ ชื่อหยังซ่อง
อันซ่องปูนาพารวยค่ะ
ปูนาพารวย แอดมินน้ำเชียค่ะท่านผู้ชม
เพิ่งเปิดซ่องใหม่ค่ะ
เอาว่าจังได
อันนี้ไปซื้อมาบัดนี้ก็เลยถามเพิ่นเนาะว่า
เออ
อันมื้อนี้บ่เขียนเลขบ่ค่ะก็เลยว่าเพิ่นเลยว่าเดี๋ยวเขียนให้ช่วงนี้เข้าพรรษาอยู่ค่ะเพิ่นว่า
เออ เสียงดังๆนี่เด้อ ออกพรรษาเข้าพรรษา
เข้าพรรษาเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบ่เขียนติดไว้เพิ่นก็เลยเขียนให้สาวปูจ้ะนี่
ปาดเบิ่งอันได้ฮอดตำบักฮุ่งได้ฮอดเลข
ได้ตำบักหุ่ง แถมเลขค่ะ
เพิ่นให้ตัวใดล่ะ
เอาจำหูร้านเราก็แซ่บอยู่เลย
เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง
ใส่เฒ่า
นี่ค่ะ
ขาประจำนี่คือเก่ามาเชีย
19 29 69เพิ่นเขียนซ้ำนี่
จ้ะเพิ่นเขียนสมีเพิ่นให้มา สามคู่
เบิ่งอยู่นี่เบิ่งอยู่นี่รู้สึกว่าสิเน้นเก่าเลยเนาะ
น้ำเชียหมดเฒ่า
เก่าอย่างเดียว
สามตัวนี่สามคู่นี่
ล งคลิปไปนี่เด้
ค่ะ
มีเก่าเลยนี่
ใส่กันนะเบิ่งชัดๆกันนะ19
อันเบิ่งชัดๆด้วย
29 69หมู่บ้านน้ำเชียลงค่ะ
ครับ
ฝากกดติดตามให้หลานเพิ่นเด้อค่ะ ปูนา
พารวย
พารวยค่ะ เอาได้ฮอดตำบักหุ่งตำบักหุ่งเพิ่นเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
แต่มาหุงแซ่บแซ่บ
ค่ะ
หมูยอก่อน
หมูย่อพร้อมค่ะท่านผู้ชม
นี่ตำปลา
ค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะ คลิปนี้เพิ่นไปบ้านเสวานมาบัดนี้ อันร้านตำบักหุ่งหยังก็
แม่หมูตกครก
FC เพิ่นรู้อยู่
จ้ะ
เนี่ย
ค่ะแม่หมูตกคก
เพิ่นก็ให้เลข
ขาประจำเก่ามาเชีย
ครับ
ค่ะ
เพิ่นจำหน้าได้แล้ว
เฮียซื้อหยังเพิ่นเด้
เฮียคือเสียก็บ่รู้
เฮียคือเสียงผัวเพิ่นเอิ้นดีๆเอา
แต่เพิ่นเสีย
นี่ล่ะค่ะ19กับ29 69ค่ะมีหมดน้ำเชีย
หกเก่า
ครับ
เพราะว่ามักเก่า
เนี่ย
ค่ะมากินข้าวน้ำกันค่ะท่านผู้ชม
โดยเฉพาะ29กับ19
ค่ะ เว้าเสียงดังๆนี่เด้อ
เอา
ค่ะแต่ว่ามันมืดเนาะ
โปรแกรม
บ่ค่อยแจ้งปานใดเอามือใหม่ค่ะท่านผู้ชมฝากกดติดตามให้หลานเพิ่นแหน่เพิ่นอยากเฮ็ด สิบ่แม่นได้
มักบ่ ตัวเขียนให้
ตัวนี้มาตัวนี้
มักตัวกลางนี่บ่
แม่น
รองเท้า
รองเท้า
เกือบ2คู่
เกือบสองผูน้ำเสียฟันมาเกือบ
อืม
เทิงใส่เทิงใส่เทิงถือติ
69 เท่า
ป้า
69นี่ตามมาหลายงวดแล้วบ้านเลขที่น้องพี่
แม่น
ค่ะ69ตามมาหลายงวดโอ้3คู่เน้นๆงามเนาะ
กลับนำ 992 แม่น
สามคู่เขียนงามงาม ให้หน่อยพอ ขึ้นให้เลขหน่อย
เว้าเสียงดังๆฟังชัด
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่คือแม่ใหญ่เขียน
อันพอหมูเขียนให้ค่ะ
พ่อหมูเต็
พ่อหมูจังได๋เดี๋ยวนี้
กะร้านเพิ่นแม่หมูตกครกก็เป็นแม่หมูกับพ่อหมูไง
แม่หมู โอ้มีพ่อหมูพร้อมบ่
กับพ่อหมูตกครกกันล่ะผู้เพิ่นให้เลขกันนะ
ตัวใหญ่นั่นละ ผู้ใจเอิ้นเสียเลยล่ะ
บ่เฮาได้อันน้ำเสียได้ยินตั้งแต่ว่าแม่หมูเนาะเฒ่า
อืม
พ่อหมู
พ่อหมู
พอหมูก็มีตะกี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ด
พ่อหมู
โอ้ค่ะ
สองนะ
เอิ้นว่าพ่อหมูตกครก
เอาค่ะ
แต่ว่าร้านส้มตำร้านแม่หมู
สามคู่เน้นๆเนาะ
ครับ
ค่ะ อันไปหาฝัน อยู่คุ้มนั่นหลายอยู่เด้
คุ้มซี่
คุ้มซี่
คันแม่นติ
เพิ่นฝันแม่นเทิงคำนวณพร้อม
ฝันแม่น แม่น
ค่ะ จังใดก็ เพิ่นอยากเฮ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะเพิ่นอยากเฮ็ด ฝากกดติดตามให้เพิ่นแหน่เด้อค่ะ มาค่ะท่านผู้ชม
ซีมองดู
ค่ะ
ตำป่าแม่หมู
ปูนา
พารวย
พารวย
พารวย เอาลองเบิ่ง
ประเดิมงวดวันที่16ตุลาคม
อันนี้เป็นงวดไรนี่งวดใดนี่ ลืมบอกเพิ่น
งวดวันที่16ตุลา2567ค่ะ
16
ค่ะ งวดนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยเขียนอันวันที่ให้ FC เพิ่นก็ได้
แม่น
ค่ะใส่ดู ป๊าด
แซ่บ
แซ่บว่าผักเกษตร นึกว่าไม่น่ากินกับ
เอ้ย
แซ่บแล้วแต่ว่าหน้าสีดำมันแล้วไป ถือซ้อนกับอันนี้ทาแล้ว
มัก ให้ลองแบ่ง
ฮ้อนฮ้อนค่ะท่านผู้ชม
มันบ่มีแหน่
แต่ว่าหมดไป
มีอยู่
อันนี้ ปกติเฮียนอันล้างน้ำมันอันมันดกแค่นี้มันหลาย เบิ่งหมูยอเป็นจั่งใด
โอ้เลขมาถือใจแท้เนาะ
มาเด้อครับพี่น้อง
หมูยอ
เลขตำบักฮุง
หมูยออุบล
19คันมาสามคู่นี่นี่
นี่ยกกล่องเลยครับ
เฮ้เลยน้ำเชี่ยตาม69นี่มาโดนแล้ว ตาม69มาโดน19กับ29นี่เป็นเลขมักอยู่แล้วเนาะ
แม่น
เลขฝัน เกือบ ใส่เกือบสองคู่
ครับ
พุ่นน่ะ
เขียนลงตั้งแต่นั่นแล้วใส่หาเข้าไปอีกเนาะน้ำเชื่อน519 529
เนาะ หา 19
น้ำเชื่อลงไปแล้ว
กลับไปส่วนกับแม่น้องพี่อีก
ว่าอยู่ว่าต้องมีหาทางหน้า
หึ อ้าวมักไป
โอ้อยากมักหาบ่
แม่นกูก็มักหา
มักหาบ่
กูคือว่าสามตัวมันต้องมีหาทางหน้า
เออ
ลงไปแล้ว
อืม
592
อืม
591 519
ค่ะท่านผู้ชมมามาค่ะ
มาครับผม
เช้าเที่ยงแลงซิมมึงดูเถอะ รสชาติยังเหมือนเดิมบ่ บ่ได้ไปอาทิตย์หนึ่งแล้ว ตำกุ้งเพิ่นก็แซ่บเด้
ทำกุ้งกระจับ
ที่แรกว่าสิสั่งตำกุ้ง
บ่เอาจานมาเนาะ
แล้วจะมา
ข้านไปเอาจาน เป็นจั่งใดเผ็ดบ่
โอ้แซ่บ
ยังเหมือนเดิมบ่
ยังเหมือนเดิม ปลาแดกนัว มาครับพี่น้อง
ค่ะ มามามาค่ะท่านผู้ชม 19 29 69อย่าบอกคอยเด้อวันนี้ FC เพิ่นสิบ่ได้ยิน
บอกแห้งๆบอกแห้งๆคือน้ำเสียเลยนะ
ค่ะ เว้าเสียงเฮง ก็บ่ <laughs> เพิ่นอาจสิเสียงม่วนก็น้ำเสียน้ำเสียเสียงบ่ม่วน น้ำเสียเสียงบ่ม่วนแต่ว่าเลขเขาดีค่ะท่านผู้ชม <laughs> โอ้ FC เพิ่นก็สิเรียกเลขเขาดีแล้วเนาะ มีบักหอยพร้อมค่ะท่านผู้ชมหมูยอ มามาค่ะ ตาแซ่บเนาะ
หมูยอ หมูยอหอมหอม หอมใบตอง ค่ะเฮามาสรุป เลขแม่หมูตกครกกันจ้ะ ประจำงวดวันที่ 16 ตุลา 2567 เพิ่นก็ให้มา3คู่เนาะค่ะ ก็มี19 29แล้วก็69เนาะค่ะ อันนี้ก็ให้ พ่อแม่พี่น้องพี่ๆน้องๆคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะก็ไป เป็นแนวทาง เพราะว่าอัน เพิ่นก็ให้มาหลายงวดอยู่ค่ะอัน งวดนี้เป็นงวดแรกที่สาวปูเนาะค่ะอันเขาไปหาเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นไปซื้อตำบักหุ่งนำเพิ่นพอดีค่ะก็เลย ขอเลขเพิ่นค่ะเพิ่นก็เลยให้มา3คู่นี่แหละค่ะ ให้ พ่อแม่พี่น้องอันเอาไปเป็นแนวทางเลยค่ะ เป็นเลขของแม่หมูตกครกค่ะ จังได้ก็ฝาก พี่ฝากน้องฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ติดตามช่องน้องใหม่เด้อค่ะ อันปูนาพารวยค่ะ เพิ่งจะเฮ็ดคลิปนี้เป็นคลิปแรกค่ะคลิปเลขเนาะค่ะคลิป แนวทาง หวยรัฐบาลค่ะ เริ่มงวดแรกกับวันที่ 16 ตุลา 2567 ค่ะ จะในกะ ฝาก ติดตามช่องได้เด้อค่ะ ปูนาพารวยค่ะ จะได้มือนี้กา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ